ต้มยำขาหมูนี่ครับ นี่ ชิ้นๆ นะครับผม โอ้โห มาพี่น้องมา ต้มยำขาหมู หรอยแรง จังหวะหรอยแรง มันเตียงๆ เลยเนื้อขาหมูต้มยำ หรอย บอกเลยว่าหรอย ลองไปต้มกินเลยครับ หรอยแรงครับพี่น้องเอ้ย ชุ่มชื่นครับผม ชุ่มชื่น เนี่ย ขาหมู เมนูนี้เป็นเมนูที่หรอยมาก ต้มยำขาหมู เนื้อเปื่อยๆ บอกเลยหรอยพี่น้องเอ้ย หรอย เนื้อแดงติดหนัง ไอ้ยะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย